สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำหมูทอดเค็มกับแจ่วพริกเกลือนะคะ เป็นของกินคู่กันเลยค่ะ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นหมูติดมันนะคะ ในปริมาณ 4 ขีดค่ะ ใช้ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เติมรสเค็มด้วยน้ำปลาดี 1 ช้อนชาค่ะ ใช้เยอะไม่ได้นะคะ รสเค็มเร็วมาก แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับช่วยทำให้หมูไม่ติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนจนเป็นไอนะคะ ค่อยนำหมูที่หมักเอาไว้ลงไปทอดค่ะ ให้สังเกตดูที่สีของหมูสดที่เป็นสีชมพูกลายเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็ปรับความร้อนไฟให้สูงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้หมูนั้นสุกแล้วก็สีสวยค่ะ ได้สีแบบนี้แล้วนี่คือใช้ได้นะคะ เตรียมปิดไฟปิดเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาทำแจ่วพริกเกลือนะคะสำหรับพริกที่ใช้ก็มี2อย่างค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวกับพริกหยวก และที่ขาดไม่ได้ก็คือ หอมแดงกับกระเทียมค่ะ นำมาโขลกรวมกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแกง1ช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ2ซีกจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ปรับแต่งได้ตามชอบเลยค่ะสำหรับสูตรหมูทอดเค็มกับแจ่วพริกเกลือนะคะ แม่บ้านยุคไอทีไปได้จากแม่ค้าที่ทำขายนะคะ ที่หน้าตลาดขายดีมากๆ ตักแทบไม่ทันเลย เลยไปถามเขาเขาให้สูตรนี้มาค่ะ เพื่อนๆลองทำกินดูนะคะ เคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากในคลิปนี้ก็คือวิธีการรัดถุงให้พองสวยนะคะ ถุงที่เราแพ็คน้ำพริก เราก็มาดูกันค่ะ จับที่ปลายปากถุงนะคะ แบบนี้เลย แล้วค่อยๆขยับพับลงไปนะคะ มันก็จะพองแบบนี้ค่ะ การพับต้องพับให้ถูกด้านด้วยนะคะ อย่าไปพับด้านที่เป็นขอบข้างๆของถุงนะคะ ต้องจับจากตรงกลาง มัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่แพ็คใส่ถุงนี้ก็คือต้องการให้เพื่อนๆที่จะเอาไปทำขายนะคะ ก็พอเราจะขายแล้วก็เอาไปชั่งเป็นขีดนะคะ ถ้าตามท้องตลาดที่เห็นเขาขายก็ขีดประมาณขีดละ 35 บาทนะคะ แล้วถ้าร้านเรามีแจ่วพริกเกลือเคียงด้วยนะคะ มีขายคู่ด้วยก็จะทำให้ขายดีขึ้นกว่าร้านอื่นก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายที่ร้านก็จัดใส่จานที่สวยแบบนี้นะคะ หาผักเคียงเยอะๆที่ดูน่ากินนะคะ หรือทำกินที่บ้านเราก็หาผักเคียงกินกับน้ำพริกกับแจ่วแล้วก็หมูทอดแบบนี้รับรองได้ตักข้าวเพิ่มแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ